เป็นญาติพี่น้องเป็นลุง
จักบาทก็ค่ะ
คือ แปดแสนกว่าเกือบเก้าแสนบุญ
โอ้ คือคักแท้
โอ้
เกือบเกือบเก้าแสน
ลุงบ่ ผู้ใดค่ะ
ลุงไทยผู้ใหญ่บ้าน
โอ้เพิ่นเป็นพี่น้องนี่บ่
ร่องอบต
เป็นญาติพี่น้องบ่พ่อโส
ฮะ
พ่อพ่อโซดาอันญาติพี่น้องนี่บ่ถูก
เป็นญาติพี่น้องเป็นลุง
จักบาทก็ค่ะ
คือ แปดแสนกว่าเกือบเก้าแสนบุญ
โอ้ คือคักแท้ เอาเลขมาใส่
นี่จักเพิ่นมาใส่แล้วเพิ่นคือสองงวดซ้อนเพิ่น
ถูกสองงวดซ้อนเลยบอกพ่อ
สองงวดซ้อน
ป๊าดแปดเก้าแสนโอ้ขนคิงลูก
งวดแรกคือแสนกว่าบาท
งวดแรกถูกแสนกว่าบาท
โอ้ยสองแสนกว่า
อันนี้ถูกหน่อยกันบ่ค่ะ
งวดนี้คือ แปดแสนเกือบเก้าแสนน่ะ
บาทสองตัวหรือสามตัวพ่อทำไมครับถูกหลายแท้
สองตัวสองตัว
สองตัว
แต่ว่าเพิ่นลงทุนหลายทุนแต่ละห้าหมื่นหกหมื่นพุ่น
มือ โอ้พ่อเพิ่นได้เนาะ
อืม เพิ่นเพิ่นถูกเท่าไหร่นะพ่องวดนี้
งวดที่แล้วคือแปดแสนเกือบเก้าแสนนี่ว่า
โอ้
แบง
เพิ่นเพิ่นเพิ่นถูกแปดแสนเลยเหรอครับพ่อ
แปดแสนเกือบเก้าแสนนึงวะ
สองตัวหรือสามตัวครับพ่อครับ
สองตัว
สองตัว
อุ้ย
แต่ว่า เอฟ ซี อยากได้สูตรพ่อโซดานี่แหล้ว
อืม
สร้างปั้นพญานาคเพิ่นอยากได้เพิ่นว่า
ครับผม
เมื่อชุดนั้นเขาก็ได้
บ่ได้เฮ็ดแล้วงวดนี้ก็บ่ได้เฮ็ดแต่ว่า มีตั้งแต่ โตเพิ่นละมาบอกว่าหั่น
อ้าวฝันซั่นบ่ค่ะ
บ่ฝันเฮานั่งนั่งสมาธิเฮ็ดหยังก็เพิ่นก็มาบอก
เอ้า ครับ
อือ
เพิ่นก็เขียนให้เลยล่ะ เก้าเก้าสามโตเดียวเท่านั้น
หึ
เก้าสามหกสาม
เก้าสามตัวเดียว
ไผครับพ่อมาบอกเนี่ยพ่อ
ปูดำเนี่ยนะปูดำ
ปู่พญานาคเราเนี่ยเหรอครับ
ผู้พาพญานาคเขาเนี่ย
แม่น
อืมเป็นเป็นยังไงพ่อพพญานาคเราสร้างเสร็จหรือยังครับพ่อครับ
มันเสียแล้ว
เหลือเหลือหลายไหม
หลาย
ยังขาด
หลายปัจจัยอีกหลายอยู่
ปัจจัยอีกหลายไหมครับพ่อ ประมาณเท่าไหร่ครับพ่อครับ
หลายหลายแสนเนาะรถ
หลายแสนเนาะ
เฮ็ดองค์ใหญ่
เมื่องวดที่แล้วของพ่อก็เข้าเหรอครับผม
เออ
เขาอยู่มันหาได้น้อย
เนาะ
มันบ่ได้นั่นหลาย
บ่ได้ บ่ได้ถือแปดเก้าแสนคือเพิ่น
อืม
เอาเข้านี่เป็นเลขคำนวณหรือว่าเลขปู่ดำมาบอกครับ
งวดบางครั้งเขาเรียกผู้ดำเพิ่นมาบอก
โอ้
บอกก็บ่ได้บอกมันก็ซื้อไปเล่นๆไปมันก็ คือ สี่ห้าพัน
ครับ
อืมเอ้าอันเก้าสามนี่ผู้ใดมาบอกซั่นพ่อ
ผู้ดำ
ผู้เก่าเนี่ย
ที่หกสี่วันก่อนบ่
งวดก่อนหกสี่
แต่ว่าถ้ามันออกหกสี่เนี่ยถือหลาย
กระทึกปานนั่น
ครับ
หลายหมื่นล่ะแต่ว่าถ้ามันมันปัดออกตกกลับก็เลยกลับไปหน่อยนะ
มันออก อื
อืม
ม
รถรถเทียมันก็คนเป็นคนแบบว่าบ่อยากเล่นนะก็คือเฮ็ดเป็นแบบว่า ซื้อพ่อนั้นนั่นน่ะ
ครับผม
จ้างหลายก็บ่เกินสองหมื่นสามหมื่นเนี่ย
อืม
งวดนี้ได้ได้ตัวไหนนะพ่อปู่ดำมาบอกตัวไหนนะ
เก้าสาม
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 หันหัวด้วยไหมพ่อ
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่
เนี่ย ก็แล้วแต่เขาสิกลับก็คือยังหันเพิ่นกับปอกหกสี่ก็ออกสี่หกกันเด้
อืม
อืม
แต่ว่าก็คือหกสี่น่ะแต่ว่ากลับหกสี่ไว้หน่อยๆไอ้สี่หกไว้หน่อยๆ
ครับ
สูตรปลดหนี้เราบ่ได้เฮ็ดซ้ำ
บ่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้มันบ่เมื่อยเฮ็ดเวียกก็เมื่อยเฮ็ด
ช่วงนี้
อืม
ทำงานเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดงาน
สร้างปู่พญานาคเนาะ ก็เลย
ก็คือคันพวกรู้สึกว่าเลขเลขนี่เป็นคือความคิดความรู้สึกว่าเลขตัวเก่าก็สิกลับขึ้นมา
สิมาตัวเก่าไปจั่งใดบ่ฝันเกี่ยวบ่พ่อ
เลข
ฝันเกี่ยวติจั่งค่อยว่าจั่งซั้น
มันมีความรู้สึกว่าเลขตัวเก่ามันได้ขึ้นมา
อืม
กลับขึ้นมาเลขศูนย์หกอ่ะ
ศูนย์หก
ศูนย์
เออก็ส่งดังอยู่เดะส่งยินคนว่าเดะงวดนี้
ศูนย์หกมันก็ยังจะกลับขึ้นมา
ศูนย์หกศูนย์เก้า อาเป็นทรงสิคืนมาอีก
อืม
ขึ้นมักว่าเลขมักว่าสรุปไป
อืม
ครับ
อืม
มันเป็นเป็นตะกลับขึ้นมา แต่ว่าเลขก็มีเท่านั้นแหละเลขที่ที่เพื่อนให้มาก็มีเท่านั้น
สูตร ปู่ดำให้มาคือเก้าสามแต่
เก้าสามตัวเดียว
อืม
ว่าพ่อมีความรู้สึกว่าศูนย์หกจะมาใช่ไหมครับพ่อ
แม่แม่
แล้วแล้วคนที่ถูกแปดแสนเนี่ยเขาได้หรือยังครับพ่อครับ
โอ้ยได้แล้ว
ตัวไหนพ่อรู้ไหม
เก้าแปดแปดเก้า
เก้าแปดแปดเก้า
เนี่ย
เอามันก็ คล้ายๆของพ่อเลยเนาะของพ่อเก้าสาม
เก้าแปดแปดเก้าที่เพิ่นเพิ่นซื้อเพิ่นให้ว่าเพิ่นเล่นหาจนนั่นผลละตึ้น หาซื้อไว้จน ให้ว่าเพิ่นเสียไปล้านมาต่อไป
งวดนี้นะ
งวดนี้
อืม
โอ้โห
ตัวใดก็พ่อสิเอาไปล้าน
แปดเก้านี่แหละแปดเก้า
แปดเก้า
นะมันคือสิเอาหลายแท้
งวดเรื่องหันเพิ่นถือตั้งแปดแสนกว่าเกือบเก้าแสนที่เพิ่นถือมาสองงวดซ้อนนี่ที่งวดแรกเพิ่นถือสองแสนกว่า
ครับ
เพิ่นเป็นไผฮึ
แล้วงวดสองนี่ก็มาถือเก้าแปดแสนกว่าเกือบเก้าแสน
เป็น
โอ
ญาติกันนี่เนาะ
้
ตอนงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเสียเงินล้านมาซั่นว่า
งวดนี้จะเอาเงินล้านเลยเหรอพ่อ
เนี่ยเพิ่นก็ได้มาแปดเก้า
หางเดียวเนี่ยนะ
แปด
ทางเดียว
แปดแสนนี่งวดใดก็ค่ะ
งวดที่แล้วหกสี่
งวดที่แล้วหกสี่โอ
สี่
้ ขนคิงลูกเลยไปได้มาจั่งใดคือ
เออ
จักบ่รู้คือกันเพิ่นได้มา
ได้คักแท้ขนคิงลูกคัก
อืมได้คักได้แน่แล้วพ่อเนาะ
เพิ่นก็ขี่รถไกลไปไกลมาแล้วไปตัดหญ้าให้งัวให้ควายเพิ่นเนาะ
ครับ
มันก็แนวเพิ่นเพิ่นเล่นคน
อืม
มันเป็นลุงนะ
ครับ
เพิ่นเป็นลุงเพิ่นเบิดงวดละสี่ห้าหมื่นพู้นติเนาะ
โอ้เพิ่นแล้ว
ทุนเพิ่นหลายเพิ่นถูกดู๋แหล้วเนาะ
เพิ่นมันก็หกหมื่นกว่าเพิ่นเพิ่นซื้อ
คือจั่งเราถูกหมื่นสองหมื่นก็เอาแล้วเนาะพ่อ
อืมแม่น มันบ่คิดว่าสิเล่นเป็นนั่นคือแต่เก่าแตะกอนแล้วเขาบ่มีหนี้มีสินหยังเนาะไม่เล่นพอได้ฟังได้นั่นนำเขาเจ้า
อืม
ครับ
ซื่อ
แต่กี้เล่นญ้อนอยากปลดหนี้
แต่
แม่น
แต่ว่าเลขพ่อนี่คือเก้าสาม กับหกศูนย์
แม่น
ส่วน
ศูนย์หก
ศูนย์หกแต่คุณลุงที่ว่า
แม่น
ถูกจน
อันนั้นเลขเพิ่นน่ะ
แปดแสนเก้าแสนนี่คือตัวไหนครับเก้าแปด
แปดเก้า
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 อืม
เก้าแปด
ครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับเนาะ
อืม
อืม
แนวทางของพ่อโซดาแต่ว่าสูตรนี่
อืม
บ่ได้
ไม่ไม่ไม่ได้ทำใช่ไหมพ่อ
บ่ทำ
บ่ได้บ่ได้
เป็นเลขนั่งเอา ฝันหรือนั่งเอาก็พ่อลูกก็ลืม
นั่งนั่ง
นั่งเอาแต่เก่านี่คือแม่นแต่ผีผีหน้าที่บอกพ่อบ่มาบ่
บ่ใครมาหมดบ่ใครมาช่วง
โอพีพีนาไม่
อืม
ช่วงบ่
บอกเลย
ขนคิงลูกเลย
ใครมาเลย
อัน
ช่วงนี้บ่ใครมา บ่ใครจะได้
ช่วงนี้เป็นปูดำใช่ไหมพ่อ
ผู้ดำเพิ่นมาบอกงวดว่า
อ
ปู
ื
สอง
ดำนี่
ม
งวดละงวดว่าหันก็บอก
เถอจนได้สร้างพญานาคนั่นเนาะ
หกสี่ งวดต้องออกออกหกสี่ไอ้ออกซื้อสี่หก
งวด งวดก่อนบอกไหมพ่องวดก่อนก่อนนี้
งวดก่อนเพิ่นบ่ได้บอกแต่ว่างวดนี้งวดที่ก่อนมันหันมัน
โอ้
เพิ่นบอกหกสี่เห็นบ่แ
ครับ
อืม
ต่ว่าเลขออกสี่หก
อืม
แต่ว่างวดนี้เพิ่นบอก เก้าสาม
มาบอกเป็นตัวเลยเหรอครับพ่อ
เป็นตัวเลย
โอ้
ก็กลับเอาเก้าสามหกสามเนี่ยกลับเอาห้าเก้าเป็นหกสี่ก็ได้
ครับ
เก้าสามหกสาม
แม่นแม่น
ศูนย์หก
เออกับศูนย์หกกับศูนย์
ศูนย์หกศูนย์เก้า
อืม
อืม ส่วน
สองหางเลยเนาะเก้าสามเก้าศูนย์หกเอาง่ายๆ
ส่วนส่วนเก้าแปดแปดเก้านี่เป็นของ
ของลุง
ญาติของลุงที่งวดที่แล้วแกถูกแปดเก้าแสนใช่ไหมฮะ
แปดเก้าแสนพุ่นละแปดแสนกว่า
อืม แปดแสนกว่า
เก้าแสน
อืม
ปาดดวงเพิ่นเนาะ
เอางวดนี้เพิ่นสิซื้อบ่ล่ะเก้าสาม
จักแล้วเราบ่รู้คือกันเพราะว่าบ่ใครได้นั่นกับเพิ่นเด้
อืม
เพิ่นไปเอามาจากไหนทำไมแม่นจังเลยครับพ่อ
บ่รู้คือกัน แต่ว่าเพิ่นได้มาเพิ่นก็ เพิ่นก็บอกคนอยู่เด้อล่ะแต่ว่าคนก็บ่ซื้อนำเพิ่นเนาะซื้อก็ซื้อน้อยๆแต่ว่า
อืม
อืม
ส่วนมากเราก็ไปหาอักเอาอักเอาไว้ล่ะว่าซื้อไว้ซื้อไว้มันก็เต็มจังซี้นะ
อักเอาอักเอาเลย <laughs>
ซื้อซื้อไว้ก็เต็มเต็มมันก็เลยบ่ได้ซุ่มไปเอาในหลังก็บ่ได้จังซี้นะเจ้ามือน้อยๆเขาเจ้าก็ขายก็เต็มแล้วเพราะว่า
โอ้ ครับ
นั่นล่ะก็เลยบ่ได้นำเขาเจ้า บัดนี้เขาก็ไปหาซื้อทางอื่นทางใดพุ่น
อืม
เออ
ก็เลย
บัดนี้ผู้ถือแปดเก้าแสนนี่เพิ่นมาบอกบ่ค่ะว่าได้ตัวใดงวดนี้
ก็นี่แหละแปดเก้านี่แหละ
แปดเก้า
แปดเก้านี่แหละเป็นไง
อื ม
อืม
เอาสิสรุปเลขพ่อโซดาแล้วก็เลขญาติเพิ่นเนาะค่ะที่ถือแปดเก้าแสนป๊าดกลับมามาเสียดายแท้กันแม่นมากคือสิได้ปลดหนี้นำเพิ่นแหล้วเนาะ สิได้เงินไปสร้างพญานาคคือเพิ่นมาเด้อมาขอพรอัน ตำหนักอาจารย์ต้อมเนาะค่ะ เดี๋ยวให้เพิ่น <coughs> ค่ะบ้านสร้างแป้นเนาะค่ะ จังหวัดอุดรเนาะค่ะดงนาคนครจับ จี พี เอส มาได้เลย เดี๋ยวไปเบิ่งไปค่ะศาลเก่าปูเกตแก้วดงนาคนครเนาะค่ะเนาะ จับ จี พี เอส มาโหลดนะจ๊ะสิได้พอพอโซดา ค่ะสรุปของญาติพ่อโซดาสิถือแปดเก้าแสน บ่แม่นพ่อโซดาถือเด้อญาติเพิ่นพ่อโซดาถือแค่หมื่นสองหมื่นนี่ล่ะ ค่ะ ของพ่อโซดาเพิ่นก็เน้นมาเม็ดเดียวเนาะค่ะ คือเก้าสามเนาะค่ะ กับศูนย์หกเฮาก็สิกลับหัวกลับหางไว้เนาะค่ะ กันพลาดเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางชอบก็กดไลค์กดแชร์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ